แรกครับไปดูการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเพื่อตรวจเยี่ยมและรับฟังปัญหาในพื้นที่ร่วมกับภาครัฐและเอกชนครับ ที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่1ครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะครับท่านเองนี่นะฮะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมและรับฟังปัญหาในพื้นที่โดยมีนายสรัญยูมีทองคำครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่มีหลากหลายชาติพันธุ์ให้การต้อนรับ นอกจากนี้ครับยังมีการยื่นหนังสือขอให้มีการพิจารณาสัญชาติโดยชาวคชินครับจากบ้านป่ายางตำบลแม่สายได้มอบดาบขาวคชินให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับเพื่อแสดงออกถึงความเป็นผู้นำที่ดูแลประชาชน จากนั้นครับท่านนายกรัฐมนตรีครับได้เข้าร่วมประชุมรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากทางภาครัฐและเอกชนครับที่ห้องประชุมด่านพรมแดน
โดยทางด้านนายอนุรัตน์อินทร์ค่ะที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดเชียงรายได้กล่าวว่าการค้าชายแดนร่วมกับประเทศจีนเมียนมาและสปป.ลาวมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะโดยในปี 2565 ค่ะเพิ่มขึ้นถึง 30% มูลค่าการค้ารวมกว่า 97,000 ล้านบาท แต่ในปัจจุบันค่ะได้ประสบปัญหาขนส่งทางเรือแม่น้ำโขงเพราะท่าเรือกวนเล่ยนะคะเป็นเมืองท่าหน้าด่านของจีนยังไม่มีการรับสินค้าในประเภทผลไม้จากท่าเรืออำเภอเชียงแสนซึ่งก็จะทำให้ต้นทุนนั้นต่ำกว่าในปัจจุบันค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังได้เสนอให้ตั้งตลาดพืชผักที่อำเภอเชียงของชายแดนไทยสปป.ลาวครับเพื่อลดเวลาขนส่งโครงการสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่อำเภอเชียงแสนครับเพื่อเชื่อมโยงกับเมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตครับเสนอให้มีการออกฟรีวีซ่าหรือวีซ่า on arrival นะครับให้กับชาวเมียนมาสร้างถนนมอเตอร์เวย์ครับเชื่อมโยงระหว่างจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ครับการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยลดการปลูกข้าวโพดส่งเสริมการปลูกกาแฟครับรวมถึงการประสานกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อลดการเผาอีกด้วยครับ
ทางนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวนะคะว่าพร้อมจะนำข้อเสนอทั้งหมดนั้นไปพิจารณาโดยระบุค่ะว่าจังหวัดเชียงรายเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าที่สำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยโดยมีทั้งการค้าชายแดนที่สามารถเติบโตขึ้นได้อีกรวมไปถึงการท่องเที่ยวการเกษตรนะคะแล้วก็ข้อเสนอบางเรื่องต้องนำไปพิจารณาหลายๆด้านสร้างอย่างเช่นการสร้างมอเตอร์เวย์เชียงรายเชียงใหม่มีถนนสายเดิมอยู่แล้วซึ่งภาครัฐและเอกชนค่ะควรนำไปหารือกันอีกครั้ง อีกเรื่องนะคะสำหรับฟรีวีซ่าให้กับชาวเมียนมาก็มีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงซึ่งต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้ดีการส่งเสริมการค้าชายแดนรัฐบาลก็จะให้ความสำคัญอย่างเต็มที่โดยคณะ รัฐบาลค่ะก็มีกำหนดเดินทางไปยังประเทศจีนอีกครั้งในวันที่ 7-9 ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ท่านเดินทางไปในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ท่านก็มาปฏิบัติราชการในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะอย่าง